สวัสดีครับ อ่า ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ระวังสุขภาพด้วยเด้อเป็นห่วงนะครับ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง <laughs> เห็นอากาศ ช่วงนี้เริ่มเย็นๆมาแล้วนะก็นะ ก็ เป็นห่วง เอฟ ซี เรานะครับ ไม่ได้เป็นหมอหรอกแต่ว่าเป็นคนขายรถนี่แหละ เป็นคนขายรถนี่แหละครับ มื้อนี้ วันนี้ เอารถคันนี้นะครับ มานำเสนอ เอฟ ซี ปี สองพันสิบเก้า หน้ายาวนะครับ วี ไอ พี ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ดูเครื่องเสียง นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับหนึ่งแสนหนึ่งล้าน ห้าแสนแปดหมื่น แต่สำหรับราคา เอฟ ซี เรานะครับ เอาช่วงโปรปีใหม่ไปเลยนะครับ เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ราคานี้มาก่อนได้ก่อนมาช้ารอคันหน้านะครับ นี่ ภายใน วี ไอ พี แอร์บัสท้ายนะครับ เป็นตัวหน้ายาวนะครับ ท่านผู้ชม ปี สิบเก้า เกียร์ธรรมดา ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลดแล้วนะครับ ราคานี้ ไม่ต้องต่อแล้วนะครับ ราคาพิเศษแล้วนะครับ หรือว่าต่อได้ แต่ไม่ลดแล้ว <laughs> เพราะว่าลดให้พิเศษแล้วนะครับ ลดไป หกหมื่น กว่านะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าจัดโปรปีใหม่ให้ เอฟ ซี ไปก็แล้วกันนะครับ นี่ ภายในรีโนเวทใหม่มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี จอ Android สิบ นิ้ว เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครท่านใดที่ยังไม่ได้รถไปเที่ยวปีใหม่นะครับ รีบจับรีบจอง รีบโทรหาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ นี่เป็นตัวหน้ายาวนะครับ สีขาว เดิมบาง นางบวชบางป้องเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับใครท่านใดไม่สะดวกเงินสดนะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ไม่สะดวกมา ไฟแนนซ์สะดวกไป ไม่สะดวกมารับรถ เราสะดวกขับไปหาถึงท่านเลยนะครับ เพียงแค่ท่านโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีนะครับ อยากให้ลองมาขับ ลองมาขี่แล้วท่านจะติดใจนะครับ เชียบสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย